วันนี้เราจะพารับชมกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่ค่าตัวสุดคุ้มมาก ๆ เลยค่ะ กับ Sienta 1.5V นะคะ ปี 2017 ปรับส่วนลดให้ 30,000 ค่ะ เหลือเพียงแค่ 398,000 นะคะ มีเครดิตส่ง 6,607 ปี 84 งวดค่ะ พี่ๆท่านไหนที่มีสินเชื่อตัวเก่าที่ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ rate ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.69%นัดดูรถตัวจริงได้นะคะ search พี่ดิลกรถมือ 2 ตรงตาม map มาได้เลย โชว์รูมอยู่ชลบุรีศรีราชาค่ะ จะอยู่เส้นชบ 3009 นะคะ เส้นเดียวกันกับสนามกอล์ฟบุรพาคันนี้รับประกันเลยค่ะ สวยเดิมไม่มีชนหนักถูกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน มาพร้อมตัวรถสีขาวนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบจัดเต็มค่ะทุกคน ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งขึ้นลงสะดวกสบาย แล้วก็ตัวรถอ่ะไม่ได้สูงมากบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุนะคะ หรือว่ามีเด็กๆเนี่ยค่ะ ขึ้นลงสะดวกสบายมากๆ เดี๋ยวเนยนั่งให้ดูชึบนี่เลย เบาะนั่งนะคะมีทั้งหมด 3 แถวเนาะภายในจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลตัดกับสีดำไม่มีตำหนิสักนิดเลยนะคะ แล้วก็แถวที่ 3 มาทุกคนจ๋าถ้าเกิดว่าไม่นั่งโดยสารเนาะพับเบาะเก็บสอดเข้าแถว 2 ได้ มาพร้อมแอร์ราวฉ่ำๆเลยปรับองศาแอร์ได้ แถวที่ 3 ไม่ต้องกลัวร้อนนะ เรา control แอร์ได้แบบนี้ค่ะ มีหน้าจอด้านหลังเนาะ8 นิ้วนะคะ ดูหนังฟังเพลงในระหว่างการเดินทางเด็กๆชอบชัวร์ เลิศคันนี้ rate ผ่อนไม่แรง มีเครดิตส่ง 6,607 ปีค่ะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหน้า เบาะก็สภาพตึงๆ เป๊ะๆ เหมือนเดิมเลยนะ ไมล์วิ่ง 90,000 โลนะคะ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนสัมผัส รุ่นนี้จะได้ปุ่มกดสตาร์ทค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งควบคุมข้างพวงมาลัยคนขับได้สำหรับพี่ๆท่านไหนตามหารถครอบครัวสักคันนะคะเนยแนะนำ Sienta เลย ออปชั่นฟังก์ชันครบจัดเต็ม ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วยนะคะ 1.5V ปี 2017 ไมล์วิ่ง 90,000 โลค่ะ ปรับส่วนลดให้ 30,000 จากปกติ 428,000 วันนี้เนยให้ 398,000 ค่ะ มีเครดิตส่ง 6,600 เนาะ 7 ปี 84 งวดนะคะ มีสินเชื่อตัวเก่าที่ผ่อนดีผ่อนตรง ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.69%ค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติม Sienta ติดต่อมาหาเนยได้เลยค่ะ